สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูข้างล่างได้นะครับ เพราะผมเป็นคนพิการนะ
Kneel before your the number of souls.
Relax. We will be just
โอ้โห ไม่มี ไม่มีใครเล่น อ่า ตัวแทอ่า แทงเลยเหรอ อืม เราเล่นก็ได้ เราเล่นก็ได้ นานๆมาเล่นที เล่นสักหน่อย ดูข้างหลังมันนะครับ พยายามดูแบบตรงเสื้อข้างหลังอะ ผ้าคลุมมันบังไง
Welcome to Arena of Valor.
สวัสดีครับ ผมเล่นสายทั้งนอสายทั้งไปเลย ไปด้านขวา โอเค ด้านขวา ด้านซ้าย เธอละเธอละเธอละครับ
Why did I forget to pack pants?
ผมไม่ยุอืม ไม่บอก <laughs> ผมอายุไอ้นี้ อายุสามสิบเจ็ดสามแปดมั้งสามเจ็ดสามแปดนี่แหละ
My weapons are forged in blood.
เล่นเกมอายุไม่เกี่ยว <laughs> ใช่อายุไม่เกี่ยว ทุบมัน อยู่ที่สมอง
Why did I forget to pack pants? First blood. Hammer down! That's it. Hammer storm! My weapons are forged in blood.
ตรงกลางไม่มีคนกันนะครับ
Shattering blow! An enemy has been defeated. Keep calm and hammer on. An enemy has been defeated.
โอเค
Are forged in blood.
ไม่นะสี่ตัวไม่รอด ไม่รอด ไม่รอด คือหลอกล่อไงวิ่งหลอกล่ออยู่ตรงป้อมมา อยู่ตรงป้อมไม้
Keep calm and hammer on.
อยู่ตรงป้อมไม้ผมก็กำลังสู้
Hammer rush!
อ้อ
When there's a hammer, there's a way.
หลอกล่อไว้หลอกล่อไว้
Keep calm and hammer on.
เข้าไปเลย เข้าไปเลย
Defeated an enemy.
อุ้ยอุ้ย โอ้โห ตาย
Been defeated. An enemy has been defeated.
ก่อนส้มเกิดแล้วนะครับ มังกรส้ม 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 เย่
Your team has destroyed a tower.
The nail on the head.
Ultimate.
โอเค
Defeated.
แอบไว้ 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 อ้าว เจอดิครับ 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 ตาย ตาย
Ultimate.
Hit the nail on
ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกัน
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอเค
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ด้านขวา อ่า หลอกล่อนะ ด้านซ้ายก็ตีไป เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเราก็ไปด้านขวาอีก <laughs> มันต้องตาย มันต้องตาย เรามีระบบ <laughs> โอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วเออ คือ
Your team has destroyed
คือ
Keep calm and hammer on.
ต้องตีให้ทะลุเลย ตีให้ทะลุ
Your team has destroyed a tower.
อืม
Why did I forget to pack pants?
โอ้โหโอ้โห
Dominating.
โอ้โห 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 โดนสิครับ โดนสิครับ
Enemy has been defeated.
อืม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 
Legendary.
จะไปไหน จะไปไหน สายแทง สายแทง
You have defeated an enemy.
สายแทง เอา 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 อืมอืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้ว จะตายแล้ว
Legendary.
ยอมแพ้ <laughs> โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเอ่อ เดี๋ยวผมให้ดูของที่ใส่นะครับ
Shall deliver justice.
ดูจากใช่ครับอ่า ดูของที่ผมใส่แล้วก็ดูฝั่งเรานะ ว่าใครใส่อะไรแล้วถูกใจยังไงก็ลองเอาไปดัดแปลงดูนะครับ